สึกดีรู้สึกดีใจที่เขาเปิดรับกับสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็อยากจะทำอย่างนั้นเช่นกันอะไรที่เขาชอบเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบให้เวลาซึ่งกันและกันต่อให้เรา
เออ
อ๋อ
ไม่ทำในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราก็ควรจะเรียนรู้เปิดโลกดูไปกับเขาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนี่น้องก็ชอบวงดนตรีชอบบอยแบนด์เกาหลีอะไรอย่างงี้
มีเออ อ๋อเราก็ต้องตามไปเราตามไปตีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ คือเราก็ต้องรู้ว่าเขาคนนี้เป็นใครวงชื่ออะไร
ดูคลั่งรักมาก
ใช่ก็ผมก็ยอมรับมาตลอดครับว่าจริงๆพอถึงเวลาได้มีโอกาสได้รักจริงๆเราก็รักให้สุด
อุ้ย เอา
อ๋อ
ให้สุดทุกอย่างที่เรามีครับคลั่งไม่คลั่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรามีอะไรเราก็ให้เขาให้ได้มากที่สุดครับ
แต่เมื่อกี้บนเวทีนี้เจมมาพูดเต็มปากเต็มคำว่า
ครับ
อะไรนะแฟนผมเออ
แฟนผมเนี่ย ยังไง
ใช่ครับใช่ครับใช่ก็มันก็เป็น
มันยังไงคะ ความจริง
ความจริงครับผมก็พาแฟนมาตีครับผมพาน้องมาตีครับใช่
เออ เออ เออ
ก็เลยพาแฟนเข้าวงการกอล์ฟด้วยเลย
จริงๆก็มีครับคือด้วยความที่ว่าเราก็เล่นอยู่แล้วตลอดเวลาใช่ไหมครับเขาก็จะเหมือนแบบ
อืม
มีถามบ้างเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรตียังไง
อยากแบบว่าอยากเข้าใจสิ่งที่เขาชอบใช
อยาก เข้าไปสัมผัส
ใช่ครับ
่
แล้วน้องพายลองไปตีแล้วเป็นไงลูกวงการกอล์ฟ
สองครั้งสองครั้งที่สอนไป
ก็จริงใช่จริงๆยังไม่เคยออกรอบยังไม่เคยไปสนามค่ะแต่ว่าลองแบบว่าตีเล่นๆดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นกีฬาที่ยากกว่าที่คิดมากๆเลยต้องใช้สมาธิเยอะมากแต่ว่าครูเก่งค่ะ
อ่าเออ อ่า เออ อ่า
เขาเป็นครูที่ดีป่ะเขาพายเขาเป็นครูที่ดีป่ะ
เป็นครูที่ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
จริงๆทำไมเราเจมยอมสอนปกติเวลาคนเป็นแฟนกันเขาจะไม่ค่อยสอนเรื่องขับรถสอนอะไรพวกนี้กลัวทะเลาะกันอะไรเงี้ย
จริงๆถ้าพูดถึงกอล์ฟเนี่ยผมอยากสอนคืออย่าใช้คำว่าสอนใช้คำว่าแนะนำดีกว่าครับอธิบายให้ทุกคนฟังว่าจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรอย่างงี้คือไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆคนไหนก็อธิบายได้ผู้ใหญ่หรือท่านไหนเราก็จะยินดีอธิบายอยู่แล้วครับแต่ถ้าพอเป็นน้องเนี่ยหลายๆคนมองว่าแบบเฮ้ยหรือคนที่เป็นแฟนเนี่ยจะมองว่าจะทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วไม่ครับคือผมว่าน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำ
อืม ฮะ อ่า
น่า
เอาอยู่
ต้องถามเขาเวลาผมอธิบายไปสมมุติแบบเออแบบ
เออเป็นไง
เออน้องพายอ่ะ
เอาหัวนิ่งๆนะหัว
พายเป็นบ้างไหม
น้องพายเหมือนมีอะไรในใจอยากจะพูดลูก
บาง บางทีเวลาคือเวลาตีอะค่ะมันต้องใจเย็นๆแต่บางทีหนูก็จะแอบใจร้อนนิดนึงแล้วเขาก็จะแบบแก้อยู่นั่นแหละบางทีก็แบบบางทีก็มีความอยากหยุ่มนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเข้าใจค่ะเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ต้องเชื่อฟังค่ะ
อ่า อ๋อ เออ อ่าแล้วฝีมือเป็นไงลูกศิษย์ฝีมือเป็นไงคะพี่เจมส์
โอ้ขอบคุณครับ ดีครับคือเขามีทักษะเรื่องแบบ การออกกำลังกายการเต้นที่ดีครับเพราะฉะนั้นก็คือวงสวิงกอล์ฟก็คล้ายๆกันท่าเต้นท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราจัดระบบร่างกายได้ถ้ามี
อ่า
movement ที่ดีมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นเยอะครับ
เอออันนี้จะพาออกรอบเมื่อไหร่จะเริ่มพาออ
ขอบคุณค่ะ
ต้องถามเขาว่าเขาพร้อมจะออกรอบเมื่อไหร่ครับ
กรอบเมื่อไหร่ เออ
ก็ ยังกลัวๆอยู่นิดหน่อยค่ะแต่
ครับ
เออ
ขอเวลาอีกนิดนึงค่ะ
ครับแต่ตีโอเคครับวงสวิงค่อนข้างดีเลยครับแล้ว
ขอบคุณ
เออ
ก็เป็นคนที่อย่างที่บอกใจเย็นครับ
เออ
ใช่
ใส่ใจเนาะ
ดีครับ ครับผม
ครูเขาใส่ใจเรื่องความ
ผมก็ดีใจที่ถ้าเขาอยากจะมาตีด้วยเพราะมันก็ทำให้เราได้แบบ ไปตีกับเขาด้วยมันก็เป็นเรื่องดีครับ
รู้สึกไงที่เขาอยากมาอยู่ในสัมผัสโลกของเรา
รู้สึกดีรู้สึกดีใจที่เขาเปิดรับกับสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็อยากจะทำอย่างนั้นเช่นกันอะไรที่เขาชอบเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบให้เวลาซึ่งกันและกันต่อให้เรา
เออ
อ๋อ
ไม่ทำในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราก็ควรจะเรียนรู้เปิดโลกดูไปกับเขาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรต้องเรียนรู้ใหม่บ้างไหมกับของน้องที่เราต้องเข้าไปสัมผัสอยู่ในโลกของน้องบ้าง
เรียนรู้ก็ดีไหม
ก็มีเรื่องของ เพลงใช่ไหมครับเพลงแล้วก็วงดนตรีอะไรอย่างงี้น้องก็ชอบวงดนตรี
อ่า เออ
เออ
ชอบบอยแบนด์เกาหลีอะไรอย่างงี้
อ๋อเราก็ต้องตามไปเราตามไปติ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับ คือเราก็ต้องรู้ว่าเขาคนนี้เป็นใครวงชื่ออะไร
อ๋อทำกันบ้าน
อืม
อย่างตอนไปเกาหลีก็เขาอยากไปเที่ยวที่ไหนที่มันเป็นเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยครับให้เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขครับ
ตามรอย อ่า
เรามีต้องแบบเป็นหนึ่งในบอยแบนด์บ้างไหมคะ
เออ
เออ
อะไรนะคะ
ต้องเป็นหนึ่งในบอยแบนด์
แบบว่าเป็นหนึ่งในบอยแบนด์
อ๋อเขาได้ทรงได้อยู่นะคะเขาก็เต้นร้องเก่งค่ะ
เอ อ หนูเมนอะไรน้องพาย
แต่ หนูชอบ NCT ค่ะ
อ่าเอาเพิ่งมาไทยด้วยนี่
คอนเสิร์ตพี่เจมส์ต้องไป
ใช
ไป่ดู
ไปดูมา
แล้วพี่เจม
ต้อง
ค่ะ
ไปด้วยไหม
พาพี่เจมส์ไปด้วย
ถ้ามีตั๋วก็ไป
ไม่ได้ ใช่แต่แบบว่าจองไม่ได้ก็เลยแบบไม่
อ๋อ
ใช่
ได้ไปแต่เขาพูดตลอดเลยค่ะว่าเขาอยากไปด้วยถ้ามีโอกาส
ครับ
เออ
เนี่ยก็ต้องขอบคุณเขาเพราะว่าเขาก็เหมือนพยายามเข้าใจในสิ่งที่เราชอบเราเอง
ใช่ใช่
เออ
ก็อยากจะเข้าใจในสิ่งที่เขาชอบเหมือนกันก็แบ
ครับ
คือพี่เจมก็พยายาม
บดีค่ะ
เออ
ศึกษาว่าศิลปินมีใครชื่ออะไรยังไง
ต้องจำไว้บ้างครับสักคนสองคนก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจำได้
อ่ะอย่างเมนวง NCT น้องชอบใคร
พูด
เจมส์
นะ
เออ
เออ
บอกนะชอบ
ได้อุ๊ย
เออ
น้องมาร์คครับผม
อ่านี่นี่นี่
ใช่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 ครับ
นี่รู้จริง
เออเห็นไหมล่ะ
เก่งมากเยี่ยม
ครับ
เออ
ออก step หรือยังพี่เจมส์เริ่มออก
ขอบคุณครับ
step แบบดูคลิปดูอะไร
ยังยังยัง
เออเดี๋ยว
แล้วปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ยังครับ ยังยังยัง
แต่เขา
ยังเหรอ
ได้เคป๊อปเก่าๆนะคะเขา
อ่
เหรอ
รู้จักอยู่นะอืม
า
ไซเหรอฮะกังนำอ๋อ
sorry
sorry อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะมี
รุ่นนั้นเลยครับผม
โอ้โห
คน
ใช่
อื่นนี่คือเราโอเคใช่ไหมเผื่อแบบรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
แบบมีแอบหึงแอบ
หมายถึงผมเหรอครับไม่เลยครับคือ
อ่าแล้วก็แบบปลื้มหนุ่ม
เราเห็นเขาแบบนั่งดูแล้วเขาแบบมีประกายอะอันนั้นน่ะคือสิ่งที่เราอยากเห็น
อืม
อ่า
มากกว่าคือ ให้เขามีความแบบ อยู่กับเราแล้วเขาเป็นตัวของเขาเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะดูหรือจะทำอะไรก็ตามคือผมว่าอันนั้นคือเสน่ห์ของการที่แบบเราได้รู้จักกันครับ
อ๋อ
เออ
ๆเพราะ
อืม
ตา
อย่างโบอย่างเงี้ยเขายังงอนเลยที่แบบอเล็กชมอาหารว่าเอออะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบบางคู่ก็เลยอาจจะแบบว่า
แบบแบบงอนไหม
ไม่ครับไม่เรารู้สึกว่าแบบเราพยายามเข้าใจดีกว่าอะไรอย่าง
อ่า
อืม
งี้เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แล้วแต่คู่ครับไม่ไปคอมเมนต์ตรงนั้นดี
อืม
อ่า
กว่าใช่
มันมีอะไรที่แบบคิดต่างกันไหมเห็นไม่ตรงกันบ้างไหมเจมส์
เออ
มีไหมครับ
อืม ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบเรื่องใหญ่
ได้
อืม
ขนาดนั้นนะมันเหมือนเป็นการ
มีถึงมีก็คุยกันครับ
เถียงกันสนุกสนุกมากกว่า
อ่า
ถึงมีก็จะมานั่งแบบถกเถียงกันคุยกันแบบสนุกๆว่าเฮ้ยแบบ
ใช่ไม่ได้ อื ม
อ๋อแล้วแบบสนุก
แล้วสุดท้ายเรา ใช่สนุกครับเพราะแบบคุยกันว่าแบบเฮ้ยแบบมันอย่างเช่นคำนี้อ่านว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
บางทีเราก็มีคุยกันบ้างมีอธิบายคุยกันไปคุยกันมาก็เป็นการดีเบตกันให้แบบเฮ้ยโอเค
อืม
ออกความคิดเห็น
จบก็จบ
ใช
เออ
ใช่ใช่
่
จริงๆแบ่งเวลากันยังไงคะลูกตอนนี้หรือว่าส่วนใหญ่ก็ทำงานด้วยกันได้เจอกันบ่อยอยู่แล้ว
ครับ
อืมช่วงนี้หนูจะแบบถ่ายละคร
ใช่
อืม
เยอะนิดนึงค่ะใช่แล้วก็แต่ว่ามีการแบ่งเวลามาเจอกันตลอดไปพาไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยกันนะคะก็อย่างน้อยหาเวลาสัปดาห์ละวันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
วันสองวันถ้ามีโอกาสก็คือไปเจอเขาทานข้าวเย็นก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความ
ข้าวใช่
อ่า
ที่ว่าแบบ ไม่ได้บ้านไม่ได้อยู่ไกลกันมากอะไรอย่างเงี้ยไปเจอกันได้หรือไม่ก็บางทีก็มาเจอกันที่บ้านผู้จัดการ
อ่า อ่า
เป็น activity ที่เคยทำกันอยู่แล้วเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
ก็เป็นอะไร ที่เราแบบอย่างน้อยเราได้เจอเขาตลอดต่อให้แบบยุ่งก็หาเวลาให้กันและกันครับ
เออ แล้วเวลาแบบไม่เจอกันนานๆอะไรเงี้ยต่างคนต่างทำงานหนักอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โมเมนต์อ้อนมีไหมคะพี่เจมส์
มีครับมี
เราอ้อนเขา
ใครวะ
ก็ทั้งคู่นะครับทั้งคู่
เอ้
ก็แบบโทรแบบเอออยากคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยสะดวกไหมครับอะไร
ย เออ
เสียงสองก็มา
อย่างเงี้ย ใช่
<chuckles>
อ๋อไม่ต้องไปถ่ายแล้วอ๋อโอเคโชคดีนะครับคิดถึงอะไรอย่างงี้
เอ
อา
มีครับ
อ
มีครับมี
น้องพายเสียงพี่เขาเปลี่ยนไหมตอนเวลาเขาอ้อนเราเราจะรู้เลยไหมว่าเฮ้ยอันเนี้ย
เออ
มีแบบเออ
อ้อนแล้ว
เปลี่ยนค่ะเขาก็อ้อนนะคะเขาก็มีเสียงสองแบบเสียงเล็กๆน่ารักของเขา
แล้ว
เออ
จริงๆเล็กกว่าเมื่อกี้ที่เขาทำด้วย
อ้าว
<laughs> เออ
เพราะพายมีไหมอ่ะเพราะพายก็เสียงเล็กอยู่แล้วนะ
เอออย่างพายมีเสียง
มีค่ะ
เออ
ต้องมีเสียงสองอีกไหม
มีหนูว่าจริงๆมันปกติกับทุกคู่แหละเนาะที่แบบเออบางทีเราก็อยากแบบอ้อนใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยก็เออมี
อืม เออ
moment แบบนี้ค่ะ
เหมือนเออเหมือนต่างคนต่างเป็น
ค่ะ
safe zone กันไหมคะมันดูเหมือนแบบคู่เราแบบเป็น feel แบบ
เออลงตัวมาก
ครับรู้สึกอย่างงั้นครับรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับเขาได้ไปทำกิจกรรมแล้วรู้จักหรือคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกปลอดภัยจริงครับ
แต่ชินแล้วเนาะทุกวันนี้เพื่อนแซวเรื่องความหวานความอะไร
เออ หวานเออ
หรือว่ายังเขิน
ก็ดีใจครับใครแซวก็ดีใจเรารู้สึกแบบ
เออ
เวลาสมมุติอย่างเมื่อกี้ในงานทุกคนก็แซวเราก็รู้สึกแบบเออเขาคง
เออ
happy ที่เห็นเราเจอคนที่แบบเราอยู่ด้วยเรา happy อะไรอย่างเงี้ยครับแค่นี้ก็
เออ
เออ
ถึงแซวยังไงก็ยังเขินไปตลอดแหละครับ
เออ
อา
เออ
ครับ
เป็นหนุ่มคลั่งรักไปแล้วค่ะ
ดูคลั่งรักมาก
ใช่ก็ผมก็ยอมรับมาตลอดครับว่าจริงๆพอถึงเวลาได้มีโอกาสได้รักจริงๆอะเราก็รักให้สุด
อุ้ย เออ เอา
อ๋อ
ให้สุดทุกอย่างที่เรามีครับคลั่งไม่คลั่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรามีอะไรเราก็ให้เขาให้ได้มากที่สุดครับ
เออ
เออ
แฟนๆก็บอกได้เห็นเจมส์ในอีกมุมมอง
มง
นี่มุมมองเออ moment
หนึ่งเลยพอได้
หนู
หนึ่ง
พอมีความรักแล้วอะไร
ยืนเฉยๆสวยๆเลยลูกหนูมงแล้วตอนนี้หนูยืน
เออเออเออ
พายยืน
เฉยๆสวยๆเลยลูก
ยืน
เออ
<chuckles>
มงลงมากตอนนี้
ค่ะ แบบเขาพูดเหมือนหนูไม่อยู่ตรงนี้เลยอะ <laughs> ขอบคุณค่
เออ เออ เราอะมงลง
พูด
ะ
มากพอไอ้พาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออโอเค
เออ อ่ะเดี๋ยวผลงานปีนี้มีอะไรบ้างของเจมส์
จ้ะ
ผมมีละครเรื่องน่านฟ้าชลาลัยครับ on air ช่วงน่าจะกลางปีนี้ครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ มีงานอื่นๆบ้าง
อืม
มี YouTube มีนู่นมีนี่ที่กำลังทำอยู่เหมือนกันครับผม
อืม จ้ะ
เออแล้วปีนี้รับละครได้อีกไหมเจมส์
ใช่ ถ้ามีโอกาสก็จะรับครับผมถ้ามีแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดกล้องครับก็น่าจะผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่ครับตอนนี้
อืม ฮะ อ่า
นะอย่างของพายล่ะลูก
พายตอนนี้ปิดกล้องไป2เรื่องค่ะมีอุบัติรักเกาะสวรรค์แล้วก็รักหักหลังค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำใจขังเจ้าอยู่
พายกำลัง อืม อ่า อ่า
ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะน่าจะประมาณพฤษภาไม่แน่ใจค่ะ
ค่ะโอเค
อืม
ใช่
ได้ขอบคุณนะค
ใช่ ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
มากค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
อ่ะ insert ครับลูกอ่ะ
ะ